เฮ้ยกินยาผิดไอ้เหี้ยกูไปกินคูดิ้งหนาวสั่นเลย
เฮ้ยหนาวสั่นเลย
เครื่องดื่มร้อน
ปกติเราหนาวอยู่แล้วโคตรหนาว
หนาวสั่นสถานะ
อุ้ย อุ้ยจะตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่อ้อกูตาย
อ่า ไม่ได้หันไปดู <laughs> เออล้มเหลวเลย
Another one.
ไปแล้วโกโอเคยังไม่ได้ว่ะ
Another one.
อุ้ย อุ้ยเอาอุ้ย
ใช่ละอ้าว
เอาเดม
Another one.
โอ้ว่าไหนว่ะ
เลย กูดึงเลยแล้วกัน
บีมบีมบีม
โอ้โห
Another one.
กินยา
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไป
เฮ้ยกูกันไว้อือหือแม่งกูเป็นทุกอย่างแล้วปะเนี่ยแม่งเอ้ย
สวย กูเท่มาก เท่มาก
ต่อยหน้าไปทีนึง เฮ้ย เอาล่ะจังหวะนี้แมงมุมมาแมงมุมมาเราต้องไปอยู่ตรงนี้มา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 
แล้ว
รอให้ไอ้แมงมุมมาก่อน นี่แหละตีมันทีนี้ตีมัน
โอเค
ล้างอยู่ล้างอยู่ล้างอยู่
พยายามอยู่
ข้าบ้านเรียบร้อยโอเคอยู่ในวงอยู่ในวงเดี๋ยวมันจะปล่อยคาถามหาหน้าเธอใส่มึง
เอาให้
โอ้โห มาหานะเธอ
ดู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 จู
เชี่ยหน้าขาวเลย
กูโดนยีเหรอ
เอามันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเฟสสุดท้ายแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
นี่เฟสสุดท้ายกูหิวตัวเอง
ยาหมดหลอด ไอเชี่ยถ้าตอนนี้ให้พวกมึงขี่ม้าแล้ววิ่งหนีกันอะแล้วกูไปเอายามาจะเป็นไงวะ
สวย เออ
มาแล้ว support มาแล้ว บีมบีม
Another one.
กูว่าไม่ใช่
ระวังเลเซอร์
And another one.
บอกเมื่อกี้
โอ้เชี่ย reload กระสุนอยู่ ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยพุ่งอีกแล้ว
ชิบหายแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเอาโดนกูกูกันไว้
โอ้ยแต่มันพุ่งไปพุ่งมาอ๋อโอเค
อืมอืมอืม
โอ้ยเบิ้ลเฉยเลยอืมเอ้ยสวย
อุ้ยเมื่อกี้มันค้างไปสักพักนึงวะ
ฮะเอารถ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 อยู่คนอยู่ไหม
เฮ้ย หลุดทุกคน
เอาคุณเฟอร์เรียวบอกเซิร์ฟล่มเออคุณโคเวอร์ถามว่าเป็นไงบ้างครับทุกท่านทั้งสี่
เกมกากครับ
ให้เซิร์ฟแตกตอนสุดท้ายที่จะผ่านอยู่แล้วเมื่อกี้แต่แม่งเสือกฉีกเราออกจากกันนะแบบ
นี่บอกกลับไป
อันเหมือนวันพีซอะไอ้คูมาแม่งเอามือตบเราอะเกาะเกาะไอ้นั่นเลยแม่งเอ้ยสองปี
วันพีซ กูมากูมา นี่คือ
สองปีไม่เจอกันน้อง
มูเกาะมูเกาะดิสคอร์ดเจอกู
โอ้โห
มูเกาะ Discord เจอกัน
เอาล่ะแม็กฝากผลงานซะหน่อยแล้วกันนะ
โอ้ยช่อง BeezeExcel ครับตอนนี้ก็มีผลงานบอลทันออกมาเรื่อยๆตีตีได้กี่นาทีก็ลงหมดเลยอะไม่สนใจ <coughs> ทำเวลาได้นานที่สุด
เดี๋ยวก็ฝากติดตามเพื่อนผมด้วยแล้วกันนะ <laughs> นานที่สุดทำ
ใช่
ส่วนทางเหรอส่วนกระแส
ใส่กระแสคือทำให้แบบถ้า
เออ
อะไรนะสี่สิบเก้านาทีจุดห้าห้าจุดห้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยเกือบห้าสิบเกือบเฟลเลยอ่ะ
อืม
คือรอ
เน้นเลขสวย
ใช่ใช่เน้นเลขสวย